สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับผู้ประกอบการทุกท่านเข้าสู่หัวข้อเขตปลอดอากร ซึ่งเป็นอีกสิทธิประโยชน์หนึ่งที่ผู้ประกอบการให้ความสนใจ รวมทั้งกรมศุลกากรและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ก็มุ่งหมายให้เขตปลอดอากร เป็นเครื่องมือเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางอุตสาหกรรม การลงทุน และการค้าระหว่างประเทศของผู้ประกอบการในประเทศไทยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าเขตปลอดอากรในภาพรวมกันก่อนค่ะ เขตปลอดอากร หมายถึงพื้นที่ในราชอาณาจักรไทยที่กำหนดไว้เพื่อประโยชน์ทางการศุลกากร ในการประกอบอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศ โดยของที่นำเข้ามาในเขตปลอดอากร จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ดังนี้ค่ะ 1. การยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับของที่ได้นำเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อนำเข้าไปในเขตปลอดอากร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักร อุปกรณ์เครื่องมือหรือเครื่องใช้ รวมทั้งส่วนประกอบของของดังกล่าวที่จำเป็นต่อการอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศค่ะ 2. การยกเว้นอากรขาออกสำหรับของที่ปล่อยออกไปจากเขตปลอดอากร เพื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักร 3. ของหรือวัตถุที่นำเข้า หรือของหรือวัตถุภายในประเทศที่เข้ามาในเขตปลอดอากร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใด และสุดท้ายส่งออกไปนอกราชอาณาจักร จะไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมมาตรฐานหรือคุณภาพ การประทับตราหรือเครื่องหมายใดๆแก่ของนั้น ปัจจุบันกรมศุลกากรได้กำหนดประเภทเขตปลอดอากรเอาไว้เป็น 6 ประเภทหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. เขตปลอดอากรประเภทอุตสาหกรรม 2. เขตปลอดอากรประเภทพาณิชยกรรม 3. เขตปลอดอากรณสนามบินระหว่างประเทศ 4. เขตปลอดอากรประเภทปิโตรเลียมหรือปิโตรเคมี 5. เขตปลอดอากรประเภทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และ 6. เขตปลอดอากรประเภทอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศค่ะประกอบกิจการในเขตปลอดอากร คือผู้ที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร เพื่อยกเว้นอากรสำหรับของที่นำเข้ามาเก็บ หรือผลิตผสมประกอบในเขตปลอดอากรค่ะ เนื่องจากกรมศุลกากรมุ่งหวังให้เขตปลอดอากร เป็นลักษณะพื้นที่ที่รวมตัวกันของเครือข่ายทางธุรกิจ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นลักษณะคลัสเตอร์ในการลงทุน